นี่คือเทศกาลดนตรีแห่งความชิบหายวายวอด มันเป็นเทศกาลดนตรีที่เล่นใหญ่มาก จัดในฐานทัพร้างที่สามารถจุคนได้เป็นแสนๆคน เปิดโอกาสให้วัยรุ่นทั่วประเทศได้มาตืดกัน แต่เรื่องพีคคือคนมันเยอะเกินจนการ์ดดูแลไม่ไหว แถมวัยรุ่นส่วนใหญ่สายเขียวกันทั้งนั้น ความชิบหายวายป่วงหน้าใหญ่ของประวัติศาสตร์เลยได้เกิดขึ้น นี่คือเรื่องจริงจากเทศกาลดนตรีระดับโลก เรียกได้ว่าเป็นโคเชล่าในยุคนั้น เทศกาล Woodstock ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า บอกเลยนะ ใครที่ไม่ได้ไปโชคดีแล้วค่ะ คือเริ่มต้นน่ะเทศกาลนี้มันก็เป็นเทศกาลปกติเลยดนตรีปกติ แต่พองานมันเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นไอ้ผู้จัดเริ่มหิวเงินเลยตั้งใจว่าเอาละฉันจะจัดให้มันเป็นเทศกาลงานดนตรีที่มันใหญ่ที่สุดในโลก ลงทุนไปกับศิลปินแล้วก็งานไปเยอะมากๆ แต่ไม่ได้ลงทุนอะไรเกี่ยวกับความปลอดภัยเลย แล้วความพีคแรกคืออะไรรู้ไหมใครเอาน้ำเอาอาหารเข้างานโดนยึดทิ้งหมดแล้ว ปรากฏว่าเข้ามาในงาน ในงานเนี่ยน้ำขวดละสี่ดอลลาร์ใครจะกล้าซื้อกิน มีการยึดน้ำยึดอาหาร แต่พวกสิ่งเสพติดเนี่ยมันมีการปล่อยให้เอามาขายในงานอย่างโจ่งแจ้ง เรียกได้ว่าตอนนั้นทุกคนคนเป็นแสนๆคนคือสายเขียวแบบเต็มคาราเบล บางคนเดินเปลือยไม่สนอะไรทั้งนั้น บางคนเยเย่โชว์ฝูงชน ยิ่งกว่าสวนสัตว์มนุษย์วันแรกไม่เท่าไหร่วันที่สองความบันเทิงเริ่มเกิด ขยะเกลื่อนงานไปหมดยิ่งกว่ากองขยะ แล้ววันที่สองมันก็กองขยะพวกนั้นเอามาโยนเล่นในงานกันเว้ยทีนี้เรื่องมันจะไม่ถึงจุดพีคถ้าไม่มีศิลปินคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นเหมือนขวัญใจของพวกผี มันมีการปลุกระดมว่าเอาล่ะทุกคนวันนี้เรามาปล่อยพลังงานด้านลบกันไหมอยากทำลายข้าวของอะไรทำเลย โดยที่มันไม่ถามผู้จัดงานเลยสักคำหนึ่งว่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่า หลังจากนั้นละมึงความชิบหายได้เกิด ถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลงานดนตรีงานนี้นะคะ อภิมหาวายป่วงตอนเทศกาลดนตรี Woodstock เก้าสิบเก้า มีซับไทยใน Netflix ค่ะ ใครดูกันมาแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ